คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า ครับอยู่ในส่วนของเกมยิงปลานะครับแล้วเข้ามาที่ค่ายเกม spadegaming นะครับเข้ามา spadegaming แล้วก็จะเจอเกม Fishing War ครับประมงหรือประมงศึกนะประมงศึกนะครับหรือใครจะคลิกที่ใต้คลิปนี้ครับ คลิกเข้ามาได้นะครับมีลิงก์ให้กดมีไลน์ให้แอดระบบ auto ก็มีนะครับเข้ามาได้เลยครับเป็นกันเองนะครับ จะฝากจะถอนยังไงสบายสบายครับนี่ครับเข้ามาแล้วจะเป็นสามห้องตรงนี้นะครับงบวันนี้ สองพันห้าร้อย บาทผมไปดูห้องจูเนียร์ครับไปครับ ครับไปครับที่ห้าบาทนะเดี๋ยวนะผมขอปรับนิดนึง อ่าห้าบาทครับไปครับยิงก่อนเลยครับ เป็นไงอ่ะ โอ้โหไม่ได้ครับ ทำไมอ่ะ
หยุดนะ
โอ้ยมาหยุดอะไรหมดไปตั้งสองร้อย จะมาให้หยุดง่ายๆได้ยังไงครับ ไอ้โมงครับ ไอ้โมงครับกลับมาครับไอ้โมง
เจ้าคู่ควร
อ่ะ มา ปลาตัวใหญ่ๆมาเลยตัวเล็กตัวเล็กมาเลยโอ้โหหายหมดเลยทีนี้
สายฟ้าจงลงมา
โอ้โหนี่ตัวเล็กโอ้ห้าร้อย เออได้อย่างนี้ดิมาแล้วครับสามร้อยหกสิบห้าบาทกำไร ครับอ่าขบวนมาครับตอนนี้ครับขบวนมานะขบวนมาเอาไงดี ยิงนี่ครับ ลุย อ่าจาก สองพันแปด ได้หยุดครับเป็นเท่าไหร่ เออ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ครับ ปูมาปูยิง เป็นไงหยุด สองพันเก้า ไหม สองพันเก้า ครับหยุดครับ สองพันเก้า นะตรงนี้ครับเราต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะฟีแท็กติกกันนิดนึงครับหยุดให้เขาไปนะปลาหมึก นี่ไงมันกินเรานี่ไงนี่ไง เออหยุด ไม่พอครับไม่พอครับไม่พองานนี้ไม่พอกันครับ
โอ้ไม่นะ
หยุดไหม อ่าจาก สองพันเก้า หายไปครับ <laughs> เห็นไหมล่ะผมต้องหยุดตั้งแต่เมื่อกี้นะทีนี้มาครับเหมือนเดิมครับมาเหมือนเดิมครับ ปลาตัวใหญ่ๆมังกรมาครับมังกรมาครับเรามาเฝ้ามังกรกันดีกว่าครับ อ่าเฝ้ามังกรครับ แปดบาทครับไป ทิ้งไปที่มังกรครับ ปล่อยไปที่มังกรครับจะเป็นยังไงก็มาดูกันนะครับ นี่ครับแปดบาทครับมังกร ไปดูครับกี่รอบ จะจบเลยไหมนะ จะจบเลยไหมครับงานนี้ จบแน่นอนครับจบแน่นอนงานนี้นะจบแน่นอนครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทจบไปแล้วนะ อ่ากำไรมานะครับกำไรมาวันนี้นะครับจบไปที่มังกรเดี๋ยวมังกรมาอีกนะผมว่านะ นั่นไงนั่นไงมามาดูกันครับมังกรอีกหนึ่งรอบครับไป อ่ามังกรอีกหนึ่งรอบนะครับงานนี้ ไปครับ สวนไปเลยเป็นไง ไม่ตายครับ นี่เรียบร้อยที่ห้าบาทครับเรียบร้อยห้าบาทเราลดลงมานะ หวังกำไรครับตอนนี้กำไรเราอยู่หกร้อยกว่าบาทนะ มาดูกันอีกทีครับอ่าไปแล้วนะกำไรมีนะครับวันนี้ นี่เป็นกำไรขึ้นไปอีกนะครับ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบหก บาทมังกรมาอีกครับทีนึง นี่นะแต่หนังยาวหนังสั้นมาดูกันนะครับวันนี้มังกรทิ้งทวนไหมครับรอบสุดท้ายครับ ปล่อยไปครับปล่อยไปครับปล่อยไปครับอันนี้ปล่อยไป ปล่อยไปครับ รัว เป็นไงไม่มาครับไม่มา เป็นไงครับรอบนี้ ตายไหม ไม่ตายครับ ไม่ตายครับ โอ้โหไม่ตายครับ พอครับพอครับตอนนี้กำไรเรามีอยู่นะเห็นแล้วน้ำกี้ขึ้นไปสี่ขึ้นไปโอ้ยขึ้นไปถึงสี่พันเออขึ้นไปถึงสี่พันนะเมื่อกี้นะ ว่าขึ้นไปถึงสี่พันแล้วตอนนี้เหลืออยู่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทหยุดได้หยุดครับไปต่อก็ไปต่อได้นะครับตรงนี้นะครับใครมีดีอะไรคลิกเข้ามาครับใต้คลิปนี้ครับมีลิงก์ให้เรากดนะกดเข้ามาเข้ามาเลยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับด้วยยอดตรงนี้ครับสวัสดีครับ